สี่เจ้าหัวบัวนะ
ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผมแม็กนิรนามกราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปกินหมกโมเนาะไป
กินหม้อนะพี่น้องไปไป
ไปหาทางเข้าสวนหมกโมก่อน จ้ะ
ไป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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าไป ไป อ้าวลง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 เอาไปทำมือกันลงกัน
ไปขึ้นรถ
อ้าว
รถแห้งอยู่ดอกบัดสั่น
แทงดักหลบลืม แม่กูออกกล้วยของเรานะ มาโคกเดี๋ยวไปยิงละ
มึงหูจือทางไปบ่
เจอ
บ่ได้ไปลิ้นน้ำเมียอ้ายแล้ว มึงอ้ายอยู่มันเมียมาบ่
โอ้ชุมห้าเห็นนะชุมห้าอย่างมากันเนาะ
เห็นในเฮือนฮะ
เพราะว่าแล้วมันกินมงโม่จะออกไหม ลืมแล้วเลย
อ๋อลืมยังลืมยัง
ลืมเลย นี่นี่นี่
เอามามึงกินไหมนะกูบอกแต่เบาะรถ ถือไว้ถือไว้ในถุงมึงอะไปหอดสวนจังเอาใส่
สวน น่าเงียบจ้ะ
ไปพี่น้องสิบโมง
ไอ้พี่น้องไปซื้อหม้อนะครับพี่น้องไป ข้าพระเอก
นะ
นี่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  เอาเอาไว้ทางนี้ เดินทำทาง
มาหรอ
เฮ้ยไปทางนี้ ทางนี้ก็
เคยไปไพ่ไพ่ไพ่เคยไป
ทางนี้
ทางไปได้บ่
ไปได้ทางนี้นะมันบ่มีหวันไม่ใช่หยังนี่นะ ความไม่อีกไหน ความน้ำไปอีกแต่มันมีแต่พอจบ
บ่
แต่พอจบ มีหวานเขาเขา
โมนี่เป็นแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วมันทางคนยากเลย
งา นาจะเครื่องบ้า
ไปชื่อโม่กัน มาชื่อโม่พี่น้อง
มันมีสองทางนะเรา ไปทางนี้จะหลับหลับในหันกันไปทางนี้จะหลับในนี่กันแต่มันมีหมวกกระหันแดง
ทางไหนนายสูบอกกูเด้อ
เออ
มื้อนี้มาหาสมาชิกนิรนามพี่น้องพาสมาชิกนิรนามไป
นี่ประมาณนี้เลย เสียงด้วย นี่ไปทางนี้
ทางไหน
เดี๋ยวนี่เราเฮ้ยไปทางนี้
บ่แม่นทางนี้บ่
ไปทางนี้ก็ได้
มึงเคยมาบ่เอ็ม
เอาไปมา
บ่
อืม
เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่สวนโมเนาะพี่น้อง
อะไรเนี่ย
โอ้ตอนนี้ก็มาฮอดสวนมะโมแล้วปะ
มันงอนไหลนี่พี่น้องเบิ่งนี่เป็นหน่อย
โอ้โอ้โอ้ ฮอดสวนโมเลยกับกับท่านเอ็มเนาะ
หน่อยเนี่ยพี่น้อง
ว้าวโมเราปลูกน้อย
หน่วย พันหน่วยเช้า หน่วยนี้ก็
มันชื่อโม
เรือขวมือกู
ข้อมือ
จ้า
อ่า โมพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่
นั่นน่ะ
<laughs> ทีมนิรนาม ชื่อไง สาวพัน
เอาเอาเอาสองหน่วยบ่ อย่าว่าเอาหน่วยชิป
นะ
เอาหน่วยชิป
เออ
ชาว
เอาหน่วยสิบสองหน่วย
มีทุกอย่างนะ
เอาแล้วมันต้องอย่าง
ทุกอย่างอามึงเมื่อยังบ่ได้มา
ชวนโมปะปะ
ทายทายทายโฆษณาขายให้
เออเอาบอกเบอร์รถ
เออหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์ เก้าหนึ่งเก้า สามหนึ่งหกสี่เนาะผู้ใดอยากได้หมงโมป้ามีแต่หน่วยงามพี่น้อง โอ้กับ พาสมาชิกนิรนามมากินหมงโมมื้อนี้
โอ้หน่วยใหญ่ค่ะกะลิ
อย่าไปหาลูกของเราได้ให้เรา สองหน่วยป้าถือไหวป่ะศูนย์
ไหน
ตรงยางแล้วก็บ่มีหายซ้ำ ฮะเอาถือหน่วยเดียวดอกมากินหน่วยหนึ่งก็ผ่าเลย เนาะ ผ่ากินเลยเนาะหน่วยหนึ่งเนาะ
นี่กินอยู่สองหน่อยนี่
ว่า ตุบหน่อยเลยเนาะ นี่พี่น้องผู้ใดอยากโทรสั่งก็โทรเลยเนาะเบอร์ว่ากินนี่แหละ แม็กก็มาฮัด มาถ่าย
เออตัวน้อยตัวน้อยนะครับพี่น้อง
มาส่วน
ตัวนี้ที่ไหนที่คนเลี้ยง แม่วะ
หาซื้อโมสู่สมาชิกนิรนามกินมัน เบิ่งเราเลือกก่อนเอาหน่อยเลย
โอ้ย เนาะ
สาวพันเนาะพี่น้องเนาะ
หน่วยหน่วยหน่วยสามสิบ
มึงแน่นอนใหญ่กูหวย
นี่นะ
เออบ่เราได้ฮะ
บอกก็กินเลย
เออมันแน่นได้
เออ
เออไว้ทั้งทั้งทางผมแน่นได้เนาะ
หลายบัว ตัวนี้หน่วยห้าสามสิบ
เขาบอกปูหน้าก็ปลูกวะ
อยู่หน้าตัวไหนผม
เขาอยู่หน้าพุ่นเขาปลูกเขาก็ปลูกวะ
เออ กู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 จัก ถ่ายกินอยู่ป่ะ
เออผ่านหน่อยหนึ่ง ไปพี่น้องไป
ฝากนี่นี่อุ้มเอามาเลยครับ นี่นี่มานี่ นี่มันบ่เบิดดอกกระดูก เสียนดินเห็ดโอ้ยทำมือ พูดเสียนดินหลาย
มาสวดมึงโง่มันนี่
กระดูก อันนี้แหละครับท่านผู้ชม โอ้ย
มาหาเลาะน้ำมือนี่มันบแดดไปได้
มาแต่เรื่องอะไร
มามือนี่แหละ ไปถ่ายเพลงจะมีเพลงแล้วก็มาเลย
ก็คืออะไรมันเพื่อนอ่ะ
เรือมาค้างมา
บ่อนได้วะกินบ่อนได้เนาะ
นี่นี่นะกระโดดนี่
นี่นี่นี่ บรรยากาศอยู่เชียงไฮ้เชียงนาเนาะพี่น้องป้าหมักไห้กินได้บ่หมักไห้
เดือ
หมักเดือ
ปุกขาดไปปุกไม่ได้เปล่า
ป้าหมักเดือใหญ่ดิ
เออ
คุณไปรีบ บัว
นี่เด้อ
มา
เอามึงได้เลย
เอาบอนนี้แหละ
มึงนี้เลยเนาะ
นะเงิน
นี่ หาของกินลองเบิ่ง ขอบใจขอบใจ
มา
หาโล เมียมึงบุรมา มาเปรียว
เนี่ยนะไปสวรรค์มัน
ชุดราคาตอนนี้
อ่า โมโมพี่น้อง ตามมาชมบรรยากาศโมโมมัน
พ่อแดงกับเรียน กินหน่อยใหญ่นี่บุบดช้ำเนาะ
โบเบิดกะเอากะเอาเครื่องนึงกินเครื่องนึง
ถึงตอนนี้
ขอตัว
อืม
ตัว
หาที่บางครับ ยางของยังไม่ได้ขายแค่นั้น เลยไปได้ แท็กซี่
อืม
นี่พี่น้อง
คนยังพี่น้องคนอิ่มมาเนี่ย ตืดตืดตืด
นะ
อืมพี่น้องแซ่บเลยพี่น้อง อืมอืม อืม
มันยางกัน
แซ่บบ่
แล้วก็แค่
อยากกินโต้งหน่อยนะไหม เออมานี่
มันคือบ่ได้กินเลยพอกินอยู่บ่
หวานพี่น้องอืมหวาน
แช่อยู่บ่
อืมแซ่บอยู่
เอาเลยครับ ใส่ดีเด้อ มันคือตรงยาง เมื่อแล้วก็เอาใส่หัน บุญกูไปหาบุญหน่วยเข็มหน่วยนะขายก่อน
อืม หวานนี่นี่มันมาฮอดสวนเนาะพี่น้องมัน
ว่านะคักเลยพี่น้อง ครับ เมื่อครับ
อืม ปลาเครื่องหนึ่งหักแล้ว อืม กินหมูกระทะแล้วมากิน <laughs> สองเบงเลยเนาะ
อืม กินมื้อเดียวกันเลยเนาะ
นะ
อิ่มอิ่มเลยมื้อนี้
อิ่มอิ่มนะมัน ของข้าวแล้วของหวานต่อเนาะ ย่างต่ออีก กินกินหมูกระทะเนาะพี่น้อง อืม
อืม คว้าตัวแม่วะ เขาไปกินดอกโมวะ แล้วว่ากิน คว้าตัวแม่เขาไปกินดอกโม อืมน่ะแล้วแต่กุ้ง อืม
อืม มีพาอยู่เด้อ
เลยมา
น้ำพาเบิ่งปอเราปลูกหยังพาเบิ่งบรรยากาศก่อน
อยู่หน้าห้องแฟนน่ะปริมาดู
พาเบิ่งบรรยากาศรอบเชียงไฮ้เชียงนาเนาะ เรื่องป่านะพี่น้อง เรื่องป่าปลูกแตง นี่ของแตงกัน บรรยากาศพี่น้องว่างามเลย นี่ เห็นไหม อันนี้ก็คือสวนแตงเนาะพี่น้อง ว้าเราปลูกหลายเลยเนาะพี่น้องปลูกปลูกสลีในเลี้ยงปลานะไป อยู่แบบธรรมศาสตร์เนาะพี่น้อง เลี้ยง เลี้ยงปลานำปลูกสลีปลูกมา อิ่มปะ
ยังละ
ฮะ
มันนี่เล่าเนี่ยบ่เอา
ฮะ
บ่เอาเอามือรถ
อืม
เอามือ แม่พายห้าเบื้องหนึ่ง
เอาอีกบ่พาเลย
พอว่าเรื่องนี้
พาพาส้มภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องว่า
มากินเรือ
แซ่บเลี้ยงโมนี่
แซ่บค่ะแซ่บเนี่ยแซ่บแห้งแพงหลายพี่หนู
แซ่บแห้งหลายบ่กิน
นะ อืม
อืม
แซ่บแห้ง อืม ไปอะไรเลย ไปแดก จะละขาวงูเบียได้ปะ เบี้ยว จะละมึง แดงค่ะ หาหรอไปปะ ฮะ
มาหาเนาะก็เมื่อแล้วนี่ เนาะใช่
อันนี้มันเดือดคือไรเอาเนี่ย
เอาแม่มากินกับอ่ะ
อันนี้มันเดือดน้อยพวกพวกนั้นน้อย
ใช่
ได้ ฮะตรงยาง มันกินบุบดตกอันนี้
ใส่เลยรู้แล้วรีบแล้ว
อืมนั่นเห็นบอกสามคนบุบดหน่วยหนึ่ง
<laughs>
เก่งกันไปกิน
โอเค
อ่า
ฮะ
อืม
เกลือเดม ไป
อ่า
พาไป
แซ่บ
แตงกันดิเด้
ฮะ
แตงกันดิ
ไปเออถือเอาหน่อย
ตีกันดิ
ไป
ฮะ
กลับบัดนี้โอ้อิ่มเลย
อ่าบอกเขามาชื่อเนี่ย
เอออย่าอย่าลืมมาซื้อเนาะเบอร์ตามสั่งอะไร เบอร์ตามที่บอกอะไรพี่น้องไป กลับ
ตามเลยใหญ่
ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย อ๋ออิ่ม อิ่มเลยพี่น้องวันนี้
แล้วแทงไหนต้องไหนเด้อ
มาแม่ก็ตัด ตัดผมใหม่ ฮะ
แล้วแทงให้อีก
เงินหนึ่งบ่
หนึ่ง
เราแถมบ่
เออ
อ๋อซื้อซื้อซื้อสองแถมหนึ่งเนาะพี่น้อง
ชื่อเชิญแทนสอง
ซื้อสองแถมหนึ่งนี่ อ๋อ แถมอีกพี่น้องนี่
สาม โอ้สักยัง
นี่พี่น้องว่าส่วนกะ มีตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมื้อหน้าเอากินอีกพี่น้อง
หนาวกินอีกจืดเด้อพี่น้องมาดิ
ก็อย่าลืมเบอร์ที่บอแม็กหายไปแหละ
เฮ้ยหาพี่มันชิมานะมาเอา
โมเมื่อ
บ่เมื่อหัวพี่เหลืองก็เมื่อจอดหักใช่วะ เป็นหนวดนี้
ไปกระจกคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอย่าลืมกด subscribe บาย
เก็บเสียง